คนในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาเทียบเคียงเรื่องของกฎฟิสิกส์หรือหลักฟิสิกส์อะไรที่มันมีกฎสามเหลี่ยมอะไรสักอย่างเนี่ยเราจำชื่อไม่ได้ แต่พอเวลาฟังแล้วก็เอามันก็คือ มันก็เป็น ความจริง ที่ว่า ความมั่งคั่งร่ำรวยหรือความเจริญรุ่งเรืองมันไม่ได้เกิดแค่ความคิดอย่างเดียวมันต้องลงมือทำด้วย คิดมุ่งมั่น ตั้งใจ แล้วก็ลงมือทำ แล้วก็มีความคิด ในเรื่องของการพิจารณาอุปสรรคทั้งหลาย ก็มาตรงกับหลักธรรมอีกประการหนึ่งของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่องของอิทธิบาทธรรม อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ย อันนี้เป็นสี่อย่างสี่มุม มีความเข้มแข็งมั่นคงกว่าสามเหลี่ยมหน่อยนึง ฉันทะนี่คือ ความคิด อิทธิบาทธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุด สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตทั้ง ฝ่ายที่จะ หาโภคทรัพย์ แล้วก็ฝ่ายที่จะ ดำเนินไปสู่ อะไร สัมปรายิกถะ แล้วก็ปรมัตถประโยชน์ <coughs> ประโยชน์เบื้องหน้าประโยชน์เบื้องสูง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงขับอาพาธโดยอิทธิบาทธรรม แต่เราก็คิดว่าอิทธิบาทสี่เนี่ยมีไว้สำหรับสอบ ฉันทะความพอใจวิริยะความพักเพียรจิตตะจดจ่อ วิมังสาพิจารณา เราจะทำอะไรก็ตาม ตอนที่เราเป็นเด็ก เรียนวิชาศีลธรรมหน้าที่ศีลธรรม หลวงพี่ มาสอน ตอนที่เราอยู่มัธยมต้น